สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับ ในเรื่อง อุบัติเหตุในโรงเรียนนะครับ คราวนี้อุบัติเหตุในโรงเรียนเนี่ยสามารถเกิดได้ตลอดนะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ก็มีผลอาจจะทำให้บาดเจ็บ สูญเสียทรัพย์สินนะครับ อาจจะเจ็บมากหรือเจ็บน้อย ก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนเนี่ยสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการเล่นกัน การเล่นแล้วก็การทำอะไรที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ก็อย่างเช่น กระโดดบันได นะครับโหนราวบันไดลงมาแล้วเกิดพลัดตกลงมานะครับ หรือวิ่งเล่นกันแล้วเกิดการหกล้มนะครับ ก็จะเกิดการบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการป้องกันอุบัติเหตุภายในโรงเรียนเนี่ย ทำได้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ ก็คือการเล่นหยอกล้อกันแรงๆนะครับ บางทีเล่นกันไปเล่นกันมานะครับ เกิดอารมณ์โมโห นะครับ อาจจะเล่นแรงแล้วเกิดอุบัติเหตุได้ นะครับ หรืออาจจะเป็นการเล่นบนที่สูงปีนป่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงโต๊ะ หรืออะไรที่เป็นที่สูงเนี่ยแล้วพลัดตกลงมาทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับ การวิ่งเล่นบนอาคารเรียนหรือในห้องเรียนนะครับ การวิ่งเล่นในอาคารเรียนหรือในห้องเรียนเนี่ยอาจจะพลาดไปชนคนอื่นจนได้รับบาดเจ็บได้ การใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์การเรียนนะครับที่ชำรุด ก็เป็นเหตุนะครับที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ การเล่นเครื่องเล่นแบบผิดวิธีนะครับ ก็เช่น ไปยืนบนชิงช้าและแกว่งนะครับ อาจจะทำให้พลัดตกลงมาและเกิดการบาดเจ็บได้ การป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียนนะครับ นักเรียนก็จะต้องไม่ประมาทนะครับ ก็คือ นะครับ ตรวจดูอุปกรณ์ เครื่องใช้นะครับ หรืออุปกรณ์การเรียนหรือเครื่องเล่นเนี่ยก่อนจะใช้เนี่ยให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก่อนถึงจะใช้นะครับ ถ้าชำรุดเนี่ยอย่าไปใช้ นะครับ อย่าหยอกล้อกับเพื่อนหรือเล่นกับเพื่อนแบบรุนแรงนะครับ เพราะอาจจะพลาด ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อย่าวิ่งเล่นบนอาคารเรียนนะครับ หรือในห้องเรียน ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็หากพบอุปกรณ์ชำรุดนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเลย นะครับ อาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ ถ้าเกิดพบว่ามันชำรุดเนี่ยให้รีบแจ้งคุณครูให้ทราบนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการแก้ไข วิธีขอความช่วยเหลือนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุภายในโรงเรียนนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองเนี่ย ให้ร้องขอความช่วยเหลือหรือบอกให้ ผู้ใหญ่หรือคุณครูทราบ นะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ นะครับ ให้เล่าอาการที่บาดเจ็บทั้งหมดนะครับ อย่าปิดบังเป็นความลับนะครับ ให้คุณครูทราบ และบอกสาเหตุด้วยว่าเกิดจากอะไร นะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับคนอื่น และเราไปพบเห็นเนี่ย ให้รีบแจ้งคุณครูทราบนะครับ เพื่อที่จะได้มาดูอาการมาดูมารักษา หรือให้ความช่วยเหลือได้ทันทีนะครับ แม้แต่ในโรงเรียนเองนะครับ ก็ยังอาจที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้อง ไม่ประมาทนะครับทำอะไรเล่นอะไรเนี่ยจะต้องไม่ประมาทนะครับ และคอยบอกกับเพื่อนๆด้วย ถ้าเกิดพบเห็นว่า เพื่อนเนี่ยมีการประมาทเล่นกันโดยประมาท หรือทำอะไรที่ประมาทที่มันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย